โอเค Hello สวัสดีทุกท่านส่งกันวันนี้ช่วงเรามาเล่น LOL Wild Rift กันนั่นเองเนาะซึ่งเกมนี้ก็เป็นอ่าเกมนี้จริงๆมันมีมานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาเล่นนั่นเองเนาะมาเกมนี้ก็เป็นจักรวาลเดียวกับเกมการ์ดที่ผมเล่นไปเกม แอล อาร์ นั่นแหละก็คือมันเป็นเกมที่เอ่อผู้สร้างคนเดียวกันเนาะมาฮะวันนี้นะเราจะมาเล่น Nasus นั่นเอง ก็คือแบบ
The cycle of life and death continues.
อ่า ให้โอกาสให้โอกาสผมบ้างนะคือแบบอาจจะแบบอาจจะเล่นไม่เป็นเท่าไหร่อ่ะคือ
Will live,
ไม่รู้ดิแต่แบบ
they will die.
คือแบบผมก็ผมก็ฝึกมาบ้างนะทุกคนเนาะโอเคยังไงก็ตามเราจะมาเราจะมาเล่นเราจะเราจะมาเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับไหนมาดูซิว่าผมจะเล่นเก่งไหมหรือว่าจะชนะไหมมาดูกันท่านผู้ชมไป ร้อยโอเค
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
เข้ามาในเกมกันแล้วทุกคนอัพ
Welcome to Wild Rift.
skill หนึ่งฮะจะอัพ skill หนึ่งนำเพราะว่า เป็น
I walk
skill หากิน ของ Nasus อะคือไม่อัพหนึ่งก็ไม่น่าใช่
through the age.
Nasus ถูกไหมมาฮะโอเคทีมเราก็
Minions have spawned.
มาฮะอาลีไคซาเจอเจอใครเจอไอริเลียผมเจอไอริเลียเออต้นเกมคือเราต้องเกาะป้อมไว้คือต้นเกมเรา
Their death
damage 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 ผมมันมีน้อยมากคือแบบตี
awaits.
creep ตี creep ยังตี creep ยังตายยากเลยทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็คือรอรอแบบรอเขาเคลียร์ creep มาก่อนคือถ้าเกิดผมไปยืนบวกกับเจ้าเนี่ยยืนบวกกับไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยไม่รอดฮะ
Burdens sleep best in their tomb.
ไม่รอดเพราะว่าเพราะว่าว่าเขาเขา burst แรงกว่า
Some things must remain
โอเค
buried.
โอ้ยนั่นไงไอ้ no stack ขอลองขอ stack หน่อย
Between life and death
เอ
lies
อนั่นได้สี่ตั้งสี่ stack ไงเงียบโอ้ยเจ็บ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 เออขอฟาร์มก่อนทุกคนผมต้องฟาร์มก่อนตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้คือแบบไม่ฟาร์มไม่ฟาร์มถ้าเกิดไม่มี stack จะไม่เก่งเลยอืมโดนผมตอดไปหน่อยเออนั่นแหละเขาไปไหนละเขากลับแล้วเหรอ
Eternity is beyond your reach.
โอเค stack สิบสองไอริเลียอ่ะมันเฮ้ยเขาไม่เกมว่ะโอ้ โหไม่เข้าฮะเข้านิดเดียวเข้าไปนิดนึงนิดนึงจริงๆเข้าไปนิดเดียวจริงๆ
Their death awaits.
Top turret is under attack.
เล่นบนโดนด้วยแฮะ
No dawn comes without darkness.
เออ ต้น เกมไม่มีอะไรมากต้นเกมอาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็คือการฟาร์ม
Top turret is under attack.
stack นี่แหละทุกคนตัวตัวตัวพี่แกไม่มีอะไรตัวพี่แกคือเกิดมาเพื่อ ฟาร์มนะฮะเกิดมาเพื่อตี
Between life
minion
and death lies immortality.
Top turret is under attack.
กลับไหมผมเคลียร์ creep แล้วกลับก่อน มัน creep กับ minion ก็ก็เหมือนกันนั่นแหละโอ้
First blood.
first blood
Enemy slain.
สวย
Their death awaits.
กลับฮะ จุบ mana ไหมพอ mana ไหมพอจ้า
Without darkness.
คามาแฟตอะฮะ คามาไอเนี่ยนี่คือแฟตฮะก็คือมันก็มันคือ flicker มันคือต้นแบบของ flicker ฮะทุกคนเอาง่ายๆ
Between life and death lies immortality.
โอเคห้าสิบสอง stack คือต้องใจเย็นจริงๆอ่ะมันต้องใจเย็นนะฮะ
Ally slain.
ไอริเลียหายแฮะ หายไปไหนไม่รู้
Burning some of the best in their tombs.
ห้าสิบหก stack
Enemy killing spree.
ไอริเลียมาแล้ว โอ้สกอร์ตามอ่ะหนึ่งต่อสามแต่ก็ไม่ได้ตามมากขนาดนั้น
Between life and death lies immortality.
คือพี่นาซัตพูดมากไปนิดอาจจะพูดมากไปนิดนึงนะ ก็มาดิ เออแตก
Enemy slain.
กลับเถอะฮะมานะกลับด่วน
Perhaps Shurima
ที่ข้อแตก ต่างคือเกม
was meant.
แอล ไม่สามารถซื้อของกลาง map ได้ต้องไปซื้อของที่บ้านนะฮะก็ก็เป็น mechanic การเล่นที่อันนี้ดีที่ผมชอบดีก็ชอบชอบคนละแบบนะนะเอ็กโคเขาไปเวทเหรอ
The past is a
ใช่ไหม
Top turret is under attack.
ใช่เอ็กโคไปเวท
lies ahead. Return to the dust.
Killing spree.
Killing Spree
Double kill. Rampage.
เออ
Ally slain.
no
Shut down.
ช่วยไม่ทัน
On my way.
The past is a tapestry of what lies
Slain.
ช่วยไม่ทัน
ahead.
Time to buy way.
ช่วยเอโก้ไม่ทันไฮรีเดียเขาไปเติมก่อนนะดิ โอ้โห
On my way.
โอเครอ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 เอโคมา
Their death awaits.
ปักวอร์ดลืมปักวอร์ดเลย <laughs> ลืมปักวอร์ด เอโคสมัยดิเอโคสมัย เออนั่นแหละ
Your team has slain the Rift Herald.
โดน
Ally slain.
โดนไอริเลียโดน stun ไอริเลียเนี่ยนะ
Top turret is under attack.
เออ stack ร้อยหกสิบร้อยหกสิบละร้อยหกสิบหกแล้ว อืม
Ally slain. Enemy slain. Middle turret is under attack. Double kill.
Double kill
Enemy slain.
ยังบุกไม่ได้ฮะ
Ally slain.
นาซัตเขาได้นาซัตเขากี่ stack แล้ววะ ฮัลโหล นาซัตป่าเขาน่าเป็นนาซัตป่า นาซัตป่า stack น่าจะเยอะกว่าผมแหละ เพราะว่าเพราะมันมี minion ให้ kill ในป่า มัน มีมอนให้
Middle turret is under attack.
kill ในป่าเยอะ
Between life and death lies immortality.
เอ่อโอเค creep เริ่มตกแล้ว wave เริ่มตกแล้วอะ
Enemy slain.
สวยโคได้ kill โอ้ยโคไป gank บ่อยมากอะ
Death is a harsh mistress.
อยู่ไหน ไอริเลียอยู่ไหนเออ stack ไอริเลียอยู่นี่
Danger.
ถ้าถ้าเกิดเขา กล้าเข้ามาอีก
Top turret is under attack.
นิดหน่อยแล้วก็แบบ ulti แล้วทุบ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 หัวไปแล้วมาดิ
First turret destroyed.
เข้ามาไหมล่ะไอริเลีย มาไหมล่ะ เข้ามาไหมเขาแรงกว่าวะอุ๊ยอุ๊ยเขาแรงมากเออ
You have been slain.
เฮ้ยแล้วทำไมเขาแรงจังวะ
Enemy turret destroyed.
สู้เขาไม่ยังสู้เขาไม่ได้ เก็บคิวฮะ
Enemy slain.
ไอ้พวกเก็บคิวไป
On my way.
Their death
กำลังไป
awaits.
กำลังไปเพื่อนรอรอขอเก็บคิวหน่อย
Enemy slain. Double kill.
อ้าวตายตายหมดแล้วนี่หว่า
Enemy slain. Ally slain.
อื
Enemy slain.
ม สอง assist จะสอง assist ล้วนๆโอ้อ่าไม่ได้คิวสักที เอ๊ะ
Death
red เขา red อยู่ red อยู่
awaits.
Enemy turret destroyed.
ให้เวนเอา red ไหมเอ้ย
Ally slain. On my way.
อืมอืม
Enemy slain. Retreat from the turret.
ถอย ถอยดิฮะ
Danger.
ถอยไม่ได้ถอย
Danger. Ally slain.
No dawn comes without
Killing
จุ๊บ
darkness.
spree.
Perhaps Shurima was meant to fall.
ชึบอ่ะบรัม ตายโอโนป้อมล่างโดนด้วย
Bottom turret is under attack. Enemy slain. On my way.
กำลังไปกำลังไป สวัสดี nasus ไม่มี ulti ว่ะเอาเขามี ulti ด้วยว่ะอืมอื มคิวแรก
You have slain an enemy.
ผม
Their death awaits. Life is part of a cycle.
ไม่ได้เข้าไม่ได้แฮะ เข้าแล้วโดนป้อมตี
Rampage.
อ่าโนไม่ไม่ได้สแต็กถอยไหม ถอยก่อนเถอะถอย
Retreat from the turret. Danger.
ไม่ได้ไม่ได้เอามันไม่ได้ฮะถอยก่อนไม่เลือดแม่งไม่พร้อม
Your soul will be
Top turret is under attack.
ถอยดิ
Shurima.
Is under attack. On my way.
เคลียร์คลิปบนก่อนฮัลโหล
Burdens sleep best in their tombs.
หนึ่งเจ็ดหกฮะอย่างน้อยต้องสองร้อย stack อะสองร้อย stack พอจะพอจะตบฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะต้องอย่างน้อยอย่างต่ำคือสองร้อย stack หิวแป๊บนึงไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
Killing spree.
แตก
Double kill. Rampage.
ยาโอะเป็น support เหรอใช่ยาโอะแม่ง support ว่ะจากในทีมซิตี้เรานี้เอ๊ะไม่ดิ
No dawn.
ยาโอะกลางทุกคน
You have slain an enemy.
แตกอาดิ ป้อมจงระเบิด
Enemy turret destroyed. Ally slain. Shut down.
แต
Enemy slain.
ก สองสองหนึ่งแปดฮัลโหลสกอร์
Double kill.
สกอร์หนูสองหนึ่งแปด
Enemy slain. Ace.
เอ้ยถอยถอย
Danger.
ป้อมตีแรงนะเฮ้ยเวนเออป้อมระเบิดเอ อ
Enemy turret destroyed. Retreat from the turret.
ถอยไหม
Slain.
Enemy turret destroyed.
ถอยก่อนฮะถอยไม่ได้เอามันไม่ได้เลือดเลือดมันเต็มเลย
Danger.
Rest.
เอาให้โคให้โคให้โค ถอยก่อนเถอะไม่ไหวอะไม่ไหวขึ้นบ้านไม่ไหวขึ้นบ้านไปน่าจะแพ้ไฟ ทีมเขาระยะไกลเยอะจังวะ
Enemy slain.
ยาโอ solo queue อ่ะทุกคน ยังไม่เข้าอ่ะไม่รู้จะเข้ายังไง เข้าไปแล้วก็กลัวก็กลัวโดนนู่นโดนนี่โดนนั่น
The past.
เฮ้ยแต่ว่าป้อมไม่มีแล้วนี่หว่า
On my way.
เออ Baron เอา Baron กัน Baron Baron
On my way.
เอา Baron กันดีกว่า
Your team has slain Baron Nashor. Top turret is under attack. Turret lost.
หนาเหลือเกิน
Enemy slain.
เออแต่เมื่อกี้ค่าค่าภาพค้างนิดนึงด้วย
Double kill. Killing spree. You are on a killing spree.
อ๋อผมฆ่า Nasus มันก็เลยมันก็เลยว่าไม่น่าแล้วว่าอะไรหนาๆเมื่อกี้ น่าจะจบได้ละมั้งจบฮะ บ๊ายบายทุกคน เงียบ โอเค ก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ผู้ชมเนาะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผู้ชมนะก็คือแบบเป็นคลิปแรกของ
Victory!
LL Wild Rift ของช่องผมนะก็คือแบบอ่ะก็แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวอาจจะตั้งโหวตนะไว้ให้ให้ผมเล่นตัวอะไรดีเนาะเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ